ไม่ว่าจะเหล็กแน่น ไม้หนา หรือปูนแข็ง เจ้าสว่านแบตไร้แปรงถ่าน ยี่สิบ โวลต์ตัวนี้สามารถเจาะทะลุได้ ด้วยพลังการเจาะจากขุมพลังแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้ที่อึดทนและใช้ได้นานกว่ารุ่นอื่นทั่วไปถึง ห้า เท่า มอเตอร์ไร้แปรงถ่านเป็นมอเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุด จึงไม่ร้อนง่ายเหมือนรุ่นอื่นๆ และแบตที่อึดสะใจใช้ได้ยาวนาน แบต ยี่สิบ โวลต์ เป็นแบบลิเธียมไอออน ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น สว่านทำงาน สาม ระบบ แบบเจาะ ขันสกรู และแบบกระแทก หัวจับดอกมีความพิเศษ จับหัวได้แน่นกว่าเดิมหลายเท่า ด้วยแรงบิดสูงสุด Max Torque เจ็ดสิบ นิวตันเมตร ควบคุมความเร็วในการหมุนตามน้ำหนักมือที่กดสวิตช์ และสามารถปรับความเร็วได้ สอง สปีด เมื่อทำงานในที่มืด ยังมีตัวเซ็นเซอร์ที่สามารถสั่งการไฟฉายให้ทำงานโดยอัตโนมัติได้ ขนาดกระชับและน้ำหนักเบา ทำให้ใช้งานได้อย่างสะดวก หากท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ